สบายดีพี่น้องจ้าพี่น้องมามากินย่างนำกันพี่น้อง อีแดด มากินย่างไก่นำกันค่ะย่างปีกไก่ย่างหมู มาได้พี่น้องย่างกระดูกหมูย่างหมู มื้อนี้อากาศดีแดดดีก็เลยย่างให้ลูกๆกิน ขอยจะกินจำจุใส่ดี <laughs> มาเด้อมาเด้อใส่กรอกฝรั่งพี่น้อง มาเด้อ อันแดงๆเนี่ยใส่กรอกใส่พริกเนี่ยพี่น้องแม่เกส แต่บ่เผ็ดดอก พริกซื่อๆอยู่ <laughs> บ่คือพริกบ้านเฮา ใส่กรอกใส่ใส่พริก กินสี่คน ขาดลูกชายกก ชายกกสิมาหาเดือนหน้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามากินนำกัน วันนี้มีแดด ก็เลยย่าง หนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วให้เด็กหน่อย ตะกี้ จังน้อยเขาจะเอาปลามาเผาพร้อม กี้เขาซะหน่อ เนาะท่าไข่บ่พี่น้อง <laughs> กี้เขาท่าไข่ แซ่บๆเนาะทานกับห้องหง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้อง มี มีตัวอะไรมานอนเฝ้าเออพี่น้องเอ็ดอุคูอยู่นอนเฝ้าทากินน่ะ ทากินนั่นใส่กรอกย่างทากินไก่ย่าง <laughs> เอ็ดอุคูอยู่ มาเฝ้ากินไก่ย่างได้นี่พี่น้อง <laughs> เอ้ยกี่สิตัวไว้แต่บัว หอมมานอนเฝ้า แต่ว่าเพิ่นนอนหม่องนี้ประจำนะ นอนหู
Bah, ça se peut que ce soit. Si,
สุกแล้วมาเด้อพี่ น้อง
si tu le veux,
มา เด้อกับข้าวเหนียวกับข้าวเหนียว
t'es avec un autre francophone, mais je l'ai pas dit que je voulais.
ขนมปังก็มี
Hein? Ça se peut que tu sois avec quelqu'un d'autre, qui soit d'une autre origine.
มาเด้อมาเด้อกินนำกัน เออเวลานี้ บอกกับพี่สาว
Ah, une autre. Ah oui, moi c'est vrai que j'avais eu des Italiens.
Des Italiens.
ปิ้งย่างแล้วพี่น้อง ปิ้งย่างแล้วกินเรียบร้อยลูกเต้าเดาได้กันนี้แล้วบัดนี้ ตอนนี้ขณะนี้พี่น้องจ๋าสามทุ่ม สามทุ่มฝรั่งเศส ตา ตาบ่ได้หลับเลยพี่น้อง <laughs> ตาซึมซึม ย่าง ย่างทุกวันทุกอย่าง สุดท้ายคือย่างไข่พี่น้อง <laughs> อันนี้ไข่ปิ้งของแท้เด้อพี่น้อง ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งของแท้ มาได้กินไข่ปิ้งนำกันพี่น้องจ้า บรรยากาศบรรยากาศยามค่ำคืน บรรยากาศยามค่ำคืนสามทุ่มเนาะช่วงหน้าร้อนจะเป็นจั่งซี้เนาะ อันนี้แอปเปิล แอปเปิลผ้างากอง อันนี้บรรยากาศแอปเปิล ผ้างากองพี่น้องจ้า อันนี้ ยอดตั๊กแตน มากินไข่ปิ้งพี่น้องจุ๊บจุ๊บ